หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังเมตตาปรณังกโรมะเส อานังสุขิโตโนมี ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโค โหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตานาพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธพลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะสมิจตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติระโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังธรรมสี่ประการคือ อายุวันนะสุขภาลา ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา โยมราชมนุษย์มิตร มัชตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตันหุปาทานาเจทานัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวนิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิด อุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราลพันตุโนกาสัง โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุญจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถ ธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมัง ทบพระสงฆ์ที่พึ่งพยอง เตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโรกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะทั้งสามคือ พุทธรัตนะธัมมรัตนะสังฆรัตนะ จตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พัน ปิตกตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ชินสาวกานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า สัพเพเตโรคา สัพพโรคทั้งหลายของท่าน สัพเพเตพยา สัพพภัยทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอันตรายา สัพพะอันตรายทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอุปัฏฐวา สัพพะอุปัฏฐวะทั้งหลายของท่าน สัพเพเตทุนนิมิตา สัพพะนิมิตรายทั้งหลายของท่าน สัพเพเตอวมังคลา สัพพะอวมงคลทั้งหลายของท่าน วินาศสันตุจงพินาศไป อายุวัฏโก ความเจริญด้วยอายุ ทานวัฏโก ความเจริญด้วยทรัพย์ สิริวัฏโก ความเจริญด้วยสิริ ยาสวัฏโก ความเจริญด้วยยศ ภาลวัฏโก ความเจริญด้วยกำลัง วันนวัฏโก ความเจริญด้วยวันนา สุขวัฏโก ความเจริญด้วยสุข โหตุสัพพทา จงมีแก่ท่านในการทั้งปวง ทุกขโรคพยาเวรา ทุกโรคภัยและเวรทั้งหลาย โสกาสตุจุปัฏฐวา ความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย อาเนกาอันตรายาปี ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก วินาศสันตุจเตชะสา จงพินาศไปด้วยเดช ชัยสิทธิทนังลาภัง ความชนะความสำเร็จทรัพย์ลาภ โสทิภาคยังสุขังพลัง ความสวัสดีมีโชคความสุขและกำลัง สิริอายุจวันโนจา สิริอายุและวันนา โภคังวุธิจยสวา โภคาความเจริญและความเป็นผู้มียศ สัตวสาจะอายุจา และอายุยืนนานร้อยปี ชีวสิทธิภวันตุเต และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทอญ กาเลททันติสาปัญญาวทัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตาสาวิปุราโหติทักขินา ทายกทายิกาทั้งหลายเหล่าใด เป็นผู้มีปัญญามีปกติรู้จักคำพูด ปราศจากตระหนี่มีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่ บริจาคทานทำให้เป็นของที่ตนถวายโดยการนิยม ในการสมัยทักษิณาทานของทายกทายิกานั้น เป็นสมบัติมีผลไพบูลย์ เยตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา ชนทั้งหลายเหล่าใด อนุโมทนา หรือช่วยทำการขวนขวายในทานนั้น นาเตนะทักขินาโอนา ทักษิณาทานของเขามิได้บกพร่องไปด้วยเหตุนั้น เตปิปุญญัสสะภาคิโน แม้ชนเหล่านั้น ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งผลบุญนั้นด้วย ตัสมาทเทนะปฏิวานาจิตโตยัตถทินังมหพลัง เหตุนั้นทายกทายิกาควรเป็นผู้มีจิตไม่ท้อถอย ให้ในที่ใดมีผลมาก ควรให้ในที่นั้น ปุญญานิปารโรกัสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า ดังนี้ สัพพโรควินิมุตโตจงพ้นจากโรคทั้งปวงด้วย สัพพสันตาปวัชชิโต จงพ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวงด้วย สัพพเวรมติกันโต จงล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวงด้วย นิพุโตจตุวังภวา ท่านจงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วยภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ อายุโทภรโททีโรผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนโทปฏิภาณโท ให้วรรณะให้ปฏิภาณ สุขัสสะทาตาเมธาวี ผู้มีปัญญาให้ความสุข สุขังโสอธิคัจฉติ ย่อมได้ประสบสุข อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท บุคคลผู้ให้อายุพละวรรณะสุขะและปฏิภาณ ทีฆายุยัสสวะโหติยถะยะทุปปาชติติ บังเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆดังนี้ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์